สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับผมแม็กจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์ชั้นปีที่สามครับวันนี้ผมขอโอกาสเพื่อนอาสาเพื่อนๆนะครับมาลงสมัครนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมกับทีมงานของพวกผมครับ นโยบายหลักของทีมของเรานะครับก็คือนโยบายการขับเคลื่อนขอรับพระราชทานปริญญาบัตรครับ โดยเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นอดทนอย่างจริงจังนะครับที่จะผลักดันให้มหาวิทยาลัยขอรับพระราชทานปริญญาบัตรให้กับบัณฑิต ที่จบจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ทำไมเราครับเราจึงมั่นใจว่าเราสามารถที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นจริงได้นะครับผมจะขอตอบสักสี่ประเด็นครับ เรื่องประเด็นที่แรกครับคือว่าแม้นโยบายนี้เนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอาจจะเห็น สโมสร หลากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโฆษณานโยบายนี้มาก่อนแต่พวกเขาเหล่านั้นไม่เคยทำจริงแม้แต่ปีเดียวครับเพราะว่าไม่มีเอกสารอะไรไม่เคยทำอะไรเป็นรูปธรรม ไม่เคยมีการขับเคลื่อนอย่างจริงจัง นะครับฉะนั้นจึงขอสรุปณที่นี้ว่า ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ไม่เคยทำต่างหากครับ ส่วนประเด็นที่สองที่ผมจะขอนำเสนอคือว่า มันไม่มีกฎหรือระเบียบข้อใดที่ผมได้ศึกษาพร้อมกับทีมงานของผมเนี่ยว่าไม่ว่ามหาวิทยาลัยรังสิตไม่สามารถขอรับพระราชทานปริญญาบัตรได้ ไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรที่ห้ามไว้ ฉะนั้นก็แปลว่ามหาวิทยาลัยสามารถที่จะดำเนินการขอรับพระราชทานปริญญาบัตรได้แน่นอนครับ สำหรับว่าเมื่อ ผมเนี่ยได้เข้าไปผมจะไปทำอย่างไรให้มันได้เกิดขึ้นจริงตามที่สัญญากับเพื่อนๆทุกคนไว้ครับ ก็คือเริ่มแรกนะครับก็คือการจัดสัมมนาวิชาการเชิญประชาคมมหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อนๆทุกคนผู้ปกครองทุกท่านนะครับได้มีส่วนร่วมในการจัดในการออกความเห็นนำเสนอความเห็นว่า เรียกร้องประเด็นต่างๆกับพระราชทานปริญญาบัตรครับจากนั้นเราจะมีการรณรงค์ผ่านทาง Facebook ผ่านทางสื่อทั่วไปนะครับถึงความสำคัญของงานพระราชทานปริญญาบัตรครับ และหลังจากนั้นเราจะเกิดการเราจะเกิดการจัดประชามติในมหาวิทยาลัยรังสิตฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ตามแล้วเราจะนำผลประชามตินั้นผลักดันให้กับมหาวิทยาลัยขอรับพระราชทานปริญญาบัตรครับ ซึ่งผมและเพื่อนๆทุกคน มีความมุ่งมั่นและอดทนอย่างแรงกล้าครับที่จะผลักดันให้มหาวิทยาลัยขอรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งนี้สำเร็จครับ เพราะว่าพวกเรามีปรัชญาการการทำงานของเราครับว่าคือ เราอาสามาเพื่อช่วยเหลือนักศึกษา เพราะเราอยากมีเพื่อนที่มีความสุขเป็นเพื่อนเราตลอดไปครับขอบคุณครับ